ดู
หืม อะไรคะ
นี่ต้นองุ่นเนี่ย
ฮะ
องุ่น
เหรอ
องุ่นเนี่ยองุ่น
ว้า โต
นี่
หืม
สวยอะดู
ฮะ
นี่
อุ้ยอันนี้ต้นอะไรนี่พี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้นอะไรพี่
นี่มาถ่ายใกล้ๆนี่ดู
ถ่ายอยู่นี่เนี่ยได้อยู่
นี่มานี่ เราไป
ฮะ
ยุไปจ้าเอ๋แม่ตรงนู้น
แม่ก็นั่งอยู่ตรงนี้
ยุไปพี่ถ่ายให้ยุไป
โอ้ไม่ไปไม่ไปไม่เอา
จัดพวงมาลัย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคุณ
ไม่ถ่ายอ๋อถ่ายวิวเฉยๆใช่ไหม
<laughs>
แม่ อ้าวเขาเข้าบ้านไปแล้ว
เขาเข้าบ้านไปแล้วต้นอะไรนี่พี่แมว
โอ้สวยจังเลยอะอยากได้เหมือนกันชอบ
สวยมาก ไม่ใช่ดอกองุ่นเหรอ
เดี๋ยวเอาไปทำไอ้นี่กัน
ฮะ
ไอ้ Good Morning เช้าวันอาทิตย์เอ้ยวันจันทร์ ถ่ายรูป สวยมากเลยนะยุเนาะ
ใช่
Good Morning วันจันทร์ไง
แล้วถ้าหนูไปกับพี่แมวสงสัยไปซื้อต้นไม้หมดสวนแน่เลยถ้ามีรถ
สงสัยเดี๋ยวพี่ปลูกบ้านสวนเราไปเที่ยวนะ
ไป
พี่กำลังจะทำบ้านสวนอยู่
โอเค ว้ายต้นนี้สวยจังเลย
นี่อยู่นี่
อืม โอ้อันนี้สวย
Good morning วันจันทร์
อืม
พวงนี้สวยมาก ไม่รู้จะถ่ายพวงไหน
เอาทุกพวง
มันสวยทุกพวง
อืม หนูลืมมาแว่นตามา หนูไปหาแว่นตาหนูไม่เจอ ได้ไหม
ได้ค่ะ สวยมาก
อืม วันนี้ดอกไอ้นี่นี่พี่แมว
ฮะ
เนี่ย ดอกอะไรนะ ดอกต้นเน
ไหน ไอ้อะไรนะ ของจังหวัดชัยภูมิอ่ะ
อืม
ดอกกระเจียว
ใช่เหรอ
ดอกกระเจียว
มันเหมือนดอกไม้เลย
ก็ดอกไม้อะแหละเป็นดอกกระเจียวของจังหวัดชัยภูมิ
อ๋อ
ที่ทุ่งกระเจียวอ่ะเคยไปเที่ยวไหมมีแต่ทุ่งอันเนี้ยพี่ไปมาแล้ว
อืม
แล้วเขาจะมีสะพานให้ไปเดินตอนเขาจะมีออกช่วงเนี้ยเดือนกรกฎา
อืมอืม
เขาเรียกทุ่งกระเจียวเนี่ยดอกกระเจียว
มันกินไม่ได้แล้วสิเพราะว่ามันแก่แล้ว
เขาบอกว่าเออยอดอ่อนมันกินได้
ใช่กำลังตุมๆกินได้
นี่ไงนี่ไงเดินลงไปตรงนี้
หืม หืม ไปไหนอ่ะ
จะไปสวนทุเรียนไง
โอ้
เดินไปเดินไป
พี่แมวนำ ผู้ใหญ่ต้องนำ
ฮะ
ผู้ใหญ่นำ
ไปเดินไป
อุ๊ย
<laughs>
โอ๊ยโอ๊ยเถาวัลย์
มาเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเพราะมันไม่มีหมา
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เอ้าแต่ผู้ใหญ่อย่าสะดุดเถาวัลย์เนอะ
เพราะมันไม่มีหมาลูก
<laughs>
นี่ไงถ่ายใกล้ๆท่านี้ เนี่ยใกล้สุดก็ได้แค่นี้นะ
หืม อุ้ยไอ้นี่ไอ้แก้วมังกรพี่
มันไม่มีลูกอ่ะ ค่ะ
แก้วมังกรกำลังออกกำลังออกนะ
ค่ะ
หัว
นี่เราก็ขึ้นทางนี้
นะเรามีทางลัด ลูกมันไปไหนหมดพี่ทำไมมันไม่เหลือให้เราสักลูก
มันยังไม่ออกออกปีหน้า
อ๋อ
เขาบอกมันออกปีหน้ามันเพิ่งจะ4 ปี
มันจะ4 ปีโอเค
มันออกปีหน้าเขาบอกปีหน้ามาใหม่ไง
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แก้วมังกรพี่มันกำลังมาเลยนะแก้วมังกรพี่
กำลังออกใช่ไหม
กำลังออกเนี่ย หลายลูกเลยเนี่ย
อ๋อเออที่เมื่อกี้ลูกสาวเขาเด็ดขึ้นไปไง
อ๋อเหรอ
เขาเด็ดจากต้นนี่ไง
อ่ะลูกสาวแกเหรอ
ไอ้ลูกนับถือกันนะ
อ่า
นั่นน่ะเขาเด็ดไปเมื่อกี้เนี้ย
นะ อืม แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย เนี่ย
อันนี้จันถา
จันถา
จันถา
โอ้ รู้จักทุกต้นเลยนะพี่นะ
อ้าวที่บ้านมี
เหรอแล้วเนี่ย
ไหน อันนี้พังทวย
พังข่วย
พังพวย พังพวย
<laughs> พัง
อันนี้หน้าวัว
อันนั้นหน้าวัว อันนู้นน่ะขาวๆอ่ะ
ไหนอันนู้น
เนี่ย
ไอ้อะไรน้ำเพชรอ่ะ
อืม
มันบอลชนิดหนึ่งตระกูลบอลชนิดหนึ่งแต่ชื่อน้ำเพชร
อืม
น้ำเพชรมันจะขาวหมด
มีอะไรมั่งที่พี่แมวไม่รู้จัก
มีอยู่
<laughs> ค่ะ
<laughs> เนี่ยอันนี้ก็สวยนะอันนี้ตระกูล bird อะไร bird bird อะ
Angry Bird
Angry Bird เออใช่
<laughs>
เห็นไหม
เดาเอานะหนูไม่รู้จักหรอก
นี่เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ บอกหนูไปเอามาแล้ว
เหรอ นู่นอีกพันหนึ่งอะพี่แมว
ฮะ
นู่นน่ะ เนี่ย
อันโน้นมีแล้ว
โอ้
มียัง ไม่มีที่ปลูก
มีอืม
นี่ เดี๋ยวบอกก่อนแกขอต้นนี้
อืม
ต้นเล็กๆเดี๋ยวมันก็แตก
ใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวมันก็แตก
อันนี้ต้นอะไรพี่ เนี่ย
ไหนคะ เนี่ย
อืม ที่นู่นเขาเรียกอะไรสวีกระมูทุงเลย ที่นี่ก็เรียกภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เออ อะไรงาช้างอ่ะ มันเป็นฟอกอากาศไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่ง
อืม
อะไรงาช้างแหละ
อันนี้ต้น
พญานาคราช
พญานาคราช
เนี่ยพญานาคราชแบบสีมันมีแบบสีกับสีเขียวล้วนนะ
อืม เหรออันนี้เป็นแบบสี
อันนี้แบบออกสี เขาเอาไปปลูกที่บ้านเขาบอกกันงูกันอะไรได้
อืม กันงู เขาไว้ปลูกหน้าบ้าน
ที่บ้านพี่ก็มี
ใครปลูกหน้าบ้านหรือไว้หลังบ้าน
หน้าบ้าน
ต้องตั้งหน้าบ้าน
จริงๆเขาห้อยไว้นะมันจะห้อยลงมาสวย
อืม
ที่บ้านพี่ห้อยไว้หน้าบ้าน
อืม
นี่เห็นเบญจมาศหรือยัง
ที่ไหนล่ะ
นี่ไง ดอกแดงแป๊ดเลยนะ เบญจมาศ
เดี๋ยวนะ มีอยู่ดอกหนึ่ง
มีดอกเดียว
<laughs> ดอกเป็นเลิศเลย หมดยังหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เขาทำไอ้นี่ดีนะเขามีไอเดียดีเนี่ย
เนาะแก
ก็เอาตะกร้าของเก่าๆมาแล้วก็มาทำเป็นนี่เออ
ทำสวย ทำสวย
เหมือนอะไรรีโนเวทใหม่